เอาออกจาก ออกจากกระถางเขาบอก ค่ะเอาออกจากกระถางแล้วก็
แล้วขุดหลุม
เออขุดหลุมลงไปก็จะมีที่ขุดหลุมอยู่ แล้วก็กลบ โอ้ ค่ะ
ค่อยๆกลบ
อืม โอ้เวลี่ ค่ะดีโอ้อย่างตรงเลย
เดี๋ยวพี่จะ
ค่ะดีค่ะอีกอีกตรงไหน
เดี๋ยวอันนี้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 มันเป็นต้น เดี๋ยวเอาพันธุ์เล็กนี่พันธุ์ อ่าจะปลูกแนวนี้
เสียงนกมันมาเตะไอ้ไอ้จานนะพี่
มันเป็น อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่ลมพัด
ลมพัดเหรอ
ใช่
พี่รู้ได้
<laughs>
คิดว่านกมันมา
ลมพัด
โอเค
เนี่ยเนี่ยไป เราต้องค่อยๆเอาออกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะตาย
ทีละต้นอ่าใส่ทั้งสี่เลยเหรอ
ไม่ไม่ ใส่ทีละต้น
ทีละต้น
ต้องค่อยๆเอาออก
ค่ะโอเค
วันนี้อากาศมันร้อนน้ำเราต้องเอา
น้ำ
เราเราต้องเอาน้ำรดน้ำตรงตรงหลุมมันก่อน
อืม
ให้มันชุ่มชื้น
อืม
ค่อยๆกดนะ
อืม อีกต้นหนึ่ง
เออน้องนิดจะทำบ้างอ่ะ
อย่าโอเคเดี๋ยวให้พี่ทำไปทั้งหมดเลยใช่ไหม
อ่า
อ๋อให้พี่ทำให้เสร็จนี้ก่อนเดี๋ยวหนูช่วยข้างข้างหน้าน่ะให้พี่ถือกล้อง
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไร
นะคะ
อืม
เดี๋ยวหนูทำ
เราต้องคนดินให้มันเข้ากัน
พรวนดินก่อน
อืมให้มันอาหารที่เราใส่ไป
อืม พรวนดินก่อน หนูไม่เหยียบนะไม่ไม่เหยียบอะไรทั้งนั้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs> หนูชอบจังเลย
น้องนี่ต้องค่อยๆเอาออก
ค่ะ ให้ ให้ตรง อืม ได้แล้ว
เฮ้ยเอานี่ไปทักนะคะอันนี้มันเป็นพันธุ์ พันธุ์ลูกเล็ก
พันลูกเล็กโอ้พันลูกได้ใส่ส้มตำใส่อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ เชอร์รี่เชอร์รี่อ่า
อ่า
ปลูกแนวนี้โอ้ยตัวแมลงมันเยอะเนาะ
สวนพี่น่ารักจังเลยหนูไม่เคยเห็นสวนอย่างนี้
นะ <laughs>
<laughs> มามาถูกเวลาพอดีเลยนะ ดู ค่ะพี่เขาปลูกมะเขือเทศเดี๋ยวให้พี่เขาทำอีกต้นหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวพี่นี้จะช่วยช่วยพี่เขานะคะ ค่ะให้เขาให้พี่เขาถือกล้องให้ อ่าเขาเขาจะสับสับสับก่อน แล้วก็พี่ก็จะ อืม ค่ะสับสับก่อน อืมแล้วก็เอาออก เอาออกอย่างนั้น เสียงนกก็ร้องเล่นกันนะ เสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูทำนะพี่เอาต้น อันไหนออกมาเดี๋ยวหนูจะทำนะคะ โอเคพี่ถือกล้องให้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถือเดี๋ยวหนูจะ
เฮ้ยมือ
ไม่เป็นไรถือไปเลยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่จับไปเลยโอเค โอเคนะคะ พี่เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าแล้วก็ ซูมกล้องมาที่ ที่หนูนะคะที่น้อง <coughs> ถุงเท้าก็ไม่เอาละ อย่างนี้นะคะเห็นไหมเห็นทั้งตัวไหม
อืมอืม อ่ะฮะ
ยุงเข้าปาก ยุงเข้าปาก เกษตรกรยุคใหม่ นี่พี่นี้ทำสวนวันนี้ในรอบยี่สิบปี <laughs> นี่ใช่ไหมพี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า อืมใช่ใช่
แล้วก็เอาออกยังไง
บีบ บีบบีบ
บี
บีบบีบก้นมัน
บีบก้นมันแล้วก็เอาออก
เอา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 ออกเอาออกแค่อันเดียว
อันเดียวอ๋
อ่า
อ ได้แล้ว บีบก้นแล้วก็เอาออกแค่อันเดียว อันนี้พี่นี่ไม่กลัวเลอะนะคะ นี่ ค่ะไม่กลัวเลอะเลยค่ะเกษตรกรลูกชาวนาลูกชาวนาไม่เคยกลัวเลอะนะคะ โทษทีนะพี่มีถุงมืออยู่นะถ้าพี่จะเอาถุงมือ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ อย่างนี้ได้ไหม
เออได้ได้ได้
นะหนูจะยังไม่ทำให้แน่นหรอกให้พี่มาตรวจอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า อ่าอ่า อ่าโอเคอ่ะ อ่าโอเค
โอ้น่ารักจังเลย เกษตรกร ยุคใหม่ไม่ใช่คนใหม่ ครั้งแรกนะพี่นี่ทำนะบอกซะก่อนพี่เขาเป็นคนทำทุกปีเขาเป็น ช่างฝีมือนะคะ อันนี้ มาช่วยเขาเฉยๆค่ะเพราะ แวะมาเห็นพี่เขาทำอยู่เราก็เลยขอช่วยซะเลย เพราะไม่มียังมีมีเวลาเยอะนะคะบีบก้น
บีบอันเดียวอ่าอ่า
อันเดียวแล้วก็ดึงออก แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมใช้ได้ไหม
อ่าอ่า ตรงนี้กดนิดนิดกดนิดนิดให้มันแน่นอ่า
กดนิดๆอ่าให้มันตรง
กดให้มันแน่นแน่นหน่อย
ๆแน่นๆเหรอ
อ่าอ่ากดกด
เดี๋ยวพี่ก็กดใหม่ถ้าจะแน่นขนาดไหนนะคะ
โอเคอ่าอ่าโอเคโอเค
ขอให้ตรงไปไปก่อนให้มันตรงๆไปก่อน
อ่าอ่าอ่า
นะ
โอเค
แน่นขนาดไหนพี่ก็ แน่นๆเลย โอเค
โอเค
หนูกลัวเขาเจ็บไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs>
<laughs> พี่นี่กลัวต้นไม้เก็บนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะไปอีก
อ่า
ปกติหนูมีที่ใส่เข่าแต่ไม่เป็นไรหรอกวันนี้ลูกชาวนาไม่กลัวหรอก
อ๋ออ๋อมัน อ่า
ค่ะ ดีนะเขาหยอดน้ำไว้ให้เนี่ย พี่เขาทำน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยเลย โอเค นี่สวนของพี่เขานะคะนี่น้องนี่มาช่วยเฉยๆมา เขาให้ให้รู้บาปพี่นี้นะคะเราก็ต้อง แสดงความว่า
อ่ะบีบบีบบีบ
แสดงความขอบคุณนะคะ
บีบ บีบที่ก้นนิดๆอ่า
อ่าแสดงความขอบคุณด้วยการช่วยเขาหน่อย ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม พี่เขาบอกให้บีบ
กด <laughs> โอเค
กดกดไม่ใช่บีบโทษที
น้องนี่ต้องเอาป้ายติดเอาป้ายติด
<laughs> โอ้ป้ายป้ายป้าย
อ่าอ่าอ่าป้ายติดอันนั้นอ่าอ่าอ่าตรงนั้นก็ได้
ตรงไหนก็ได้ โอเคติดป้ายไปแล้ว
จะได้รู้
อันนี้เป็นพันธุ์เล็กนะคะมะเขือเล็ก
ลูกลูกใหญ่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่อัน นี้ลูกใหญ่ค่ะ
big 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 big
บิ๊กเออ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์ใหญ่นะคะลูกใหญ่เดี๋ยวเราจะมาดูลูกอีกทีนึงแล้วก็พันธุ์เล็กพี่เขาลงไปแล้ว สี่ต้นห้าต้นมั้ง ค่ะแต่เขาจะมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กอยู่ โอ้หนูชอบที่พรวนดินเขาจังเลย โอเค very nice บีบบีบก้น
อ่า
บีบก้นบีบก้น ได้แล้ว อืม very good
โอโอเค
อย่างสวยเลยว่าพี่นี่ดีใจนะได้ทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหนูแป้วอีกนะพี่
ฮะ
อีกเดี๋ยวหนูแป้วอีกค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพี่ดูพันเดี๋ยว
พี่ ค่ะบอกหนูนะว่าทำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
โอ้เอาต้นเล็กเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ต้นเล็กไว้ก่อน
อ่าอ่าเอาต้นใหญ่นี่อ่ะ
เอาต้นใหญ่โอเคพี่เขาบอกว่าให้ ให้ปลูกต้นใหญ่นี้ก่อนค่ะโอเค พี่บอกหนูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
อ่าปลูกต้น น้อง
อืม
น้องนี่ขุดขุดหลุมให้มันลึกๆหน่อยนะ
ขุดหลุมให้มันลึกๆหน่อย
เออไม่ใช่พรวนดินแล้วเวลาที่เราจะลงอ่ะ
โอเค
เออเวลาที่เราจะลง
เวลาที่เราจะลง
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พรวนพรวนดินให้มันเข้ากันก่อน พรวนพรวนพรวนให้มันเข้าเข้ากันเยอะๆเออเออให้อ่ะให้ปุ๋ยมันเข้ากัน
เข้ากัน พูด ให้ปุ๋ยมันเข้ากันโอเค
อืม
โอ้ใช่ใช่ต้องผสมก่อนใช่ไหม
เออผสมให้เข้ากัน เออ
ยุงกัดหรือเปล่าวะ
เออเออเออ
กัดน้ำเต้าหนู
<laughs> แล้วขุดขุดขุดให้ให้ลึกๆหน่อยให้ลึกๆหน่อย
ลึกๆหน่อย
อ่าให้ลึกๆหน่อย
ยุงกัดน้ำเต้าหนู
<laughs>
<laughs> น้ำเต้า
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
หัวเราะนี่ดีใจนะคะได้ทำในสิ่งที่ต้องการนะคะนี่ค่ะนี่เห็นไหม
เออ อืมอืม
ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เขาก็จะปลูกนะอีกนะคะ เราช่วยพอ ให้เขา จะได้ไม่ต้องทำหมดสักทีเดียวเลยถ้ามีเวลาเยอะๆพี่ก็จะช่วยนาน
อ่าโอเค
นะคะอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวพี่เขาก็มาแต่งอีกนั่นแหละเขารู้ดีเขาโทษที เดี๋ยวไม่แม่บอกว่ารู้ดีเขาทำมานานค่ะทำทำเก่งกว่าพี่นี้นะคะพี่นี้ไม่ค่อยรู้
<laughs> อ่า อ่า
นะคะ
โอเค
พี่เขาทำมันทุกปีนะคะเพราะทุกๆปีพี่นี้จะ อยู่แถวนี้แหละเห็นเขาทำอยู่แถวนี้แหละ ตรงนี้นะคะประจำของเขาบ้านของเขา นี่ได้ไหมใช้ได้ไหม
อ่าโอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวหนูปลูกหมดกระถางนี้พี่ อ่าเขาเรียกอะไร เปลี่ยนกันนะคะ
อ่าโอเคโอเค <laughs> โอเค
โอเค เขาเรียกว่าเปลี่ยนกันนะคะน้องก็
อ่า
เอาทีละนิดไปก่อนเดี๋ยวผสมปุ๋ยกัน พี่เขาบอกว่าผสมปุ๋ยไปก่อน
ผสมดินดินให้มันเข้ากัน
ให้เข้ากันก่อนอ๋อโทษที แล้วขุดลึกๆเขาพูดอย่างนี้
อ่าแค่ลึกๆอ่ะ
ค่ะ
ให้รากมันลงไปลึกๆนะ
ลากมันไปลึกๆเราก็จะเอาต้นใหญ่ออกมาก่อน
อ่า
ทำให้มันตรงๆ
โอเค
อย่ากดลงไปหน่อยหนึ่ง โอ้ดินสวยจังเลยทุกๆปีพี่ปลูกอะนะ
อ่า
ดินมันก็เลยดีอะนะพี่นะ
อ่า
อ่าเดี๋ยว อ่าตรงนี้
น้องนิดเอาป้ายปัก
ปัก
ต้นต้นแรกอันไหนปักปักต้นนั้นก็ได้ป้ายป้ายป้ายชื่อมันอ่ะอ่าอ่าอ่า
ปักต้นนี้ใช่ไหม ค่ะโอเคค่ะต้นนี้
อันนั้นอ่าอ่าต้นนั้นอ่า เราเราจะได้รู้ว่ามันมัน
อืมมันคืออะไร
มันพันธุ์ไหน
อืม
อ่า
โอเค อ๋อ
น้องนิดไล่ต้นต้นนั้นก็ได้หลุมหลุมอ่าอ่าอ่า
ต้นนี้ใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ ปุ๋ยหล่น
<laughs>
<laughs> เอาปุ๋ย เก็บหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องนิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม โอเค
ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
ดินมันร่วนเนาะ
ผสม ดินล้วนหนูชอบจังเลยเนี่ย
อืม ดินร่วนเออนั่นแหละ
พี่ทำได้ดีมากๆเลย
อืม
ค่ะฝีมือเขาเรียกว่าฝีมือนะคะ
<laughs>
พี่เขาฝีมือปลูก
โอ้นั่นแหละอ่าค่อยๆเอาดินอ่าโอเค
ฝีมือเกษตรกร ต้อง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 คอยดูตอนที่พี่เขาทำพายทำอะไรให้พวกเราดูนะคะในคลิปวิดีโอนะคะ พายหลายๆพาย ค่อยๆติดตามพี่นี้ไปนะคะเพราะ พี่จะค่อยๆทำให้ทุกคนดูนะคะ เรามาเจอขุมทรัพย์แล้วค่ะ เคยอ่ะ นะคะ ถ้าไหนไม่ดีพี่ก็เช็คอีกทีนะคะ
ค่ะ
เพราะให้ผู้จัดการเช็คดีกว่า
<laughs>
ค่ะหนูเป็น ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย เดี๋ยวผู้จัดการเช็คอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเอาให้ลึกเลย ลึกแล้ว อืม ก็เพลินดีนะพี่
อ่า
โอ้ถ้าพี่อยู่คนเดียวพี่ก็ทำของพี่จนมืดใช่ไหมมืดไหม หรือแล้วแต่
ก็ก็ไม่มืดหรอก <laughs> ไม่มืดนะ
ไม่มืดแล้วแต่ใช่ไหม
อ่าแล้วแต่
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ได้
โอเคนะคะ
โอเคอ่ะ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่นี้นะคะ แล้วเราค่อย เดี๋ยวจะให้พี่เขาอ่าเปลี่ยนนะคะ เพราะพี่ต้องรู้สึกต้องต้องการยืนแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เอาใหม่นะ เดี๋ยวหนู พี่ทำนะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอให้ ถ่ายถ่ายที่ตอนที่พี่ทำนะ
อ๋อได้ อ๋อพี่ลืมรดน้ำของ
เหรอ ลืมใช่ไหม โอ้เดี๋ยวปิดกล้อง